เอาล่ะไอ้ปื้ม อีกแค่นิดเดียวเราก็ใกล้ถึงเมืองหลวงแล้วล่ะ เฮ้เมืองหลวงเหรอ ที่นี่มีมนุษย์อาศัยอยู่ด้วยเหรอครับ ใช่ นอกจากเองแล้วก็ไออาจารย์ยอด พวกเราก็เป็นมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ที่นี่ โห น่าสนใจจังเลยครับอาจารย์เฮ้ เมื่อกี้เสียงอะไรอะ เออ นั่นดิ ดูลางไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้
果てしなく広がる宇宙の彼方、どれだけの命が生きてるのだろう。過去と未来が今交わるところ、僕らは誰なのか、どこへ行くのか。君の心の奥に答えはあるはずさ。行こう、希望胸に抱いて、闇を照らす光になれ。愛が銀河を制する日まで、行こう永遠の旅へ。
ตอนที่3ราชันแห่งสัตว์ประหลาด หึ ตรงนั้นเขามีอะไรกันนะ ลองไปดูกันไหมครับ เออ เอาดิ ข้าเห็นด้วย นี่มันอะไรวะเนี่ย หึ นั่นมันใครกันนะ เอาละเคลียร์ทางหน่อย ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย อ้าวเชียระ ทำไมเองมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ อ้าว ท่านศักดิ์เองเหรอ พอดีว่าผมได้รับภารกิจมาจากองค์ราชา ที่ว่ามีสัตว์ประหลาดมานอนตายที่นี่3ตัวในวันเดียวกัน ผมเลยลองมาตรวจสอบดูนะครับ ดูจากดาวอังคารยังไงก็ไม่ปกติ อ้าว แล้วไอ้หนุ่มคนนี้เป็นใครเนี่ยครับ อ๋อ ไอเนี่ยเหรอ ลูกศิษย์ข้าเอง เพิ่งรับมันมาสดๆเมื่อวานนี่เอง ข้าคิดว่ามันคงไม่ปกติแล้วล่ะ ที่มีสัตว์ประหลาดมาตายแบบนี้ นอกจากเรื่องสัตว์ประหลาดตายแล้วยังมีเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นตามหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับ มันแปลกๆจริงๆครับ มันเป็นตัวอะไรกันแน่นะ ถึงทำได้ตั้งขนาดนี้ เฮ้ยก็อดซิลล่าเหรอ เป็นไปไม่ได้นะก็ทางผู้กล้าฆ่ามันไปตั้งแต่100 ปีแล้วนี่ เฮ้ยซวยแล้ว ฮู้เกือบไปแล้วไหมล่ะ มันจะไปไหนแล้วนั่นนะ แย่ละทางนั้นเป็นหมู่บ้านคนด้วย ท่านศักดิ์เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวพวกข้าช่วย ไอ้ปื้ม รีบไปเตรียมตัวเลยเราต้องรีบอพยพผู้คนออกไป ครับอาจารย์ เฮ้ยอะไรเนี่ยสัตว์ประหลาดสองตัว กะแล้วเชียวสัตว์ประหลาดระดับนี้ปราบไม่ได้ง่ายๆแน่ ช่วยไม่ได้แฮะอย่างนี้คงต้องคุยกับมันให้รู้เรื่องแล้วสินะ จึ๊บเข้ามาแล้วเออ อืม กอซิลล่าใครขอคุยด้วยหน่อยสิ นี่ทำไมถึงต้องออกมาทำร้ายคนอื่นด้วยล่ะ อยู่ในทะเลดีๆก็ดีแล้วนี่ อ้าวแล้วพวกมนุษย์ไปทำอะไรให้นายไม่พอใจล่ะ โอเคถ้าฉันเอาลูกกลับมาคืนนายนายจะกลับไปดีๆใช่ไหม โอเค อาจารย์ ผมพอจะรู้สาเหตุแล้วครับ โอเค งั้นข้าจะลองดู เชียระ พอจะรู้ไหมว่าจะมีพวกนักล่าสัตว์ประหลาดอยู่แถวนี้ไหม ถ้าตามข่าวที่ผมไปสืบมา เหมือนจะมีพวกนักล่าสัตว์ประหลาดอยู่แถวนี้จริงๆครับ ตรงทิศตะวันออกนี่เองครับ โอเค เอาล่ะไอ้ปื้ม เดี๋ยวข้าจะไปสืบนะ เองก็คอยล่อกอซิลล่าไว้แล้วกัน ครับ ฮะ มีอะไรเหรอ โกโมร่า โอเค ถ้างั้นฝากด้วยแล้วกันนะ เออ นั่นแหละ รีบขนไปเร็ว เออ ใครน่ะ โอ้ยเหนื่อย เออ นี่แก รีบเอาสิ่งที่แกกำลังขนไปมาคืนเดี๋ยวนี้ เรื่องอะไรที่ข้าต้องคืน และแกเป็นใคร แกต้องการอะไรกันแน่ฮะไอ้เจ้าตาบอด สิ่งที่แกกำลังขนไปน่ะ มันคือลูกของสัตว์ประหลาด และตอนนี้พ่อของมันกำลังอาละวาดอยู่ ข้าไม่สนใจหรอก เพราะเจ้านั่นทำเงินให้ข้ามหาศาลยังไงล่ะ และต่อให้พ่อมันจะอาละวาดก็ไม่ใช่เรื่องของข้า พูดกันดีๆไม่ชอบต้องใช้กำลังสินะ ฮะ นี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ใจเย็น สงสัยคงต้องถ่วงเวลาก่อนแล้วมั้ง ฝากด้วยล่ะ กอซ่า นี่เธอ โอ้โห น้องสาวคนสวย นี่สนใจมาอยู่กับพี่ไหมล่ะจ๊ะน้อง คงจะไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าอยากได้ก็เข้ามาสิ
ท่านเจนเดอร์ ท่านอาจารย์ยอดส่งผมมาให้คุ้มกันสินค้าครับ
เออ มาช่วยฆ่าไอ้พวกนี้ด้วยแล้วกัน คงต้องใช้กำลังสินะ ลุยกันเถอะ โกโมร่า
พวกแกตายซะเถอะ
ไอ้เจ้าอ้าวตายซะอีเจ้าเจ้าโอ้ยทำไมมันยังไม่หมดวะเนี่ย เฮ้ย ได้ไงวะ โถ่ยมันมาเรื่อยๆเลย เอาไงดี
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ย ไม่จริงนะฮะเสร็จฉันละ น้อย ไอ้ยอด เด้ไอ้เจนเดอร์ รีบหนีกันได้แล้ว ทิ้งสินค้าไว้ที่นี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยวนั่นมันเงินผมเลยนะ ช่างแม่งเถอะ เดี๋ยวกลับมาค่อยหาเงินใหม่ได้เองน่ะ เฮ้อ เฮ้อรอบนี้ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ซัก ไปกันเถอะ ตอนนี้ไอ้ปื้มน่าจะไม่ไหวแล้วล่ะ โธ่เอ้ย จะเริ่มต้านไม่อยู่แล้วนะเว้ย เอาไงดีวะ ไอ้ปื้ม ฮะ อาจารย์มาแล้วเหรอครับ แน่ ไอ้พี่เบิ้ม หยุดอาละวาดได้แล้ว ตอนนี้เราเอาลูกมาคืนแกแล้วนะเว้ย นั่นไงทางนั้นน่ะ เฮ้อในที่สุดพ่อลูกก็ได้กลับมาเจอกันสักทีนะ ท่าศักดิ์เป็นไงบ้างครับ จบแล้วใช่ไหมครับ เออ จบแล้ว เจ้านั่นได้ลูกคืน มันก็กลับไปแล้วล่ะ งั้นผมจะรายงานทางอาณาจักรว่าเสร็จงานแล้วนะครับ ไปไอ้ปื้ม เราอีกยาว ครับ อาจารย์ ขอบคุณมากนะ โกโมรา เอาละเฮ้ย ฮะเมื่อกี้ตาฝาดไปเปล่าวะ เอ๊ะมันยังไงกันแน่ อาจารย์ รอผมด้วยสิครับ